เคล็ดลับการรักษาความอ่อนเยาว์ของผิวหน้าและร่างกาย โดยไม่ต้องไปเสียเงินหลักแสนฉีด Stem cell อีกต่อไปแล้ว สามารถทำได้ด้วยการบริโภคอาหารเสริมและอาหารเหล่านี้ อาหารที่จะช่วยเพิ่ม Stem cell ให้กับร่างกายของเราประกอบไปด้วย หนึ่ง อาหารที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่น บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ องุ่น สารเหล่านี้จะคอยช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหายและไปกระตุ้นระดับ Stem cell ในร่างกาย สอง ผักใบเขียว ผักใบเขียวประกอบด้วยผักคะน้าผักโขมนะครับ สารเหล่านี้จะมีวิตามินซีสูง สาม ถั่วต่างๆ เช่น อัลมอนด์ วอลนัท ซึ่งจะทำหน้าที่ในคอยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและปกป้องเซลล์และไปเพิ่มระดับ Stem cell ให้กับร่างกายของเรา อาหารที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสาม เช่น หนึ่ง ปลาแซลมอน ที่จะเป็นแหล่งของ ดี เอช เอ และ อี เอช เอ นะครับผม ซึ่งเป็นตัวช่วยกระตุ้นการผลิตของ Stem cell วอลนัท และแฟลกซีด ซึ่งอุดมไปด้วยโอเมก้าสาม ที่ช่วยลดการอักเสบบำรุงสมองบำรุงหัวใจให้ของเรา และ เก้า อาหารเสริมที่จะช่วยเพิ่ม Stem cell ให้กับร่างกายของเราได้ ใครยังไม่รู้รีบจดดีๆนะครับ ตัวแรกที่งานวิจัยรองรับว่าสามารถเพิ่ม Stem cell ให้กับเราได้ หนึ่ง Resveratrol ปริมาณที่ควรรับประทานให้ได้คือ สองร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ตัวนี้ก็รู้จักแล้วเนาะมันคือสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่พบในองุ่นและไวน์แดงและผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ สอง เคอร์คูมิน หรือที่เรารู้จักก็คือสารสกัดจากขมิ้นชันนะครับ ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษมากๆในการต้านการอักเสบ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะครับผม ปริมาณที่แนะนำให้รับทานคือ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันขึ้นไปนะครับผม ตัวที่สาม ตัวนี้พูดตลอดนะครับผมคือโคเอนไซม์ คิว เทน ตัวนี้ช่วยในการผลิตพลังงานและปกป้องเซลล์จากความเสียหาย ปริมาณที่แนะนำให้รับประทานนะครับในการเสริม Stem cell ให้กับร่างกายเราคือ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ตัวต่อไปโอเมก้าสาม ใครคิดว่ากินจากอาหารได้ไม่เพียงพอให้กินจากอาหารเสริมเลยนะครับ โอเมก้าสาม จะประกอบด้วย ดี เอช เอ และ อี พี เอ นะครับผม ตัวนี้รับประทานให้เกินวันละ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับ โดยเป็นการรวมกันของทั้ง อี พี เอ และ ดี เอช เอ นะครับผม ตัวต่อไปคือ แอสตาแซนทีน ตัวนี้ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สุดยอดมากๆ และฮิตมากๆนะครับ จากสาหร่ายแดง ปริมาณที่แนะนำให้ทานให้ถึงนะครับ คือ สี่ มิลลิกรัมต่อวัน ตัวต่อไปคือวิตามินดี วิตามินดีนี่ก็บอกแล้วว่าสำคัญมากๆ เกี่ยวข้องกับทุกๆกระบวนการในร่างกายของเราเลย กระตุ้นทั้งเรื่องการทำงานภูมิคุ้มกัน ยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับผม ช่วยกระตุ้นการเติบโตของเซลล์ต้นกำเนิด ปริมาณที่แนะนำให้รับประทาน ถ้าตามงานวิจัยแนะนำให้รับประทานเกินวันละ หนึ่งพัน International Unit นะครับผม แต่จริงๆแล้วการรับประทานวิตามินดีต้องตรวจเลือดดูก่อนนะว่าเราขาดมากน้อยแค่ไหน เพราะวิตามินดีกินเสริมได้ยากนะครับ ที่สำคัญต้องเป็นต้องเป็นวิตามิน ดี สาม นะ ตัวต่อไปคือสารต้านอนุมูลอิสระจากชาเขียว ซึ่งจะมีชื่อว่า อี จี ซี จี นะครับผม ต้านการอักเสบต้านมะเร็งได้ดีนะครับผม ปริมาณที่แนะนำให้รับประทานคือ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ตัวต่อไปคือ แอล-คาร์นิทีน ตัวนี้ก็ช่วยในการเผาผลาญไขมันและเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์นะครับ รับประทานวันละประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมขึ้นไปนะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายนะครับเป็นสารสกัดจากข้าวโพดและข้าวสาลีนะครับผม โพลีโคซานอลนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยลดไขมันในเลือดได้ดี และเพิ่มการผลิตของ Stem cell ในร่างกาย ปริมาณที่แนะนำคือ ห้าถึงยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับ การรับประทานอาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมประสิทธิภาพของ Stem cell เท่านั้นนะครับ ยังช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจและกดติดตามให้กับเพจหมอโอ๋ DrO ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ